Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time.
เนื่องในวันคริสต์มาสปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ครูขอเป็นตัวแทนอวยพรให้กับทุกท่าน และขอพระเป็นเจ้า และพระกุมารเยซูเจ้า อวยพรให้ท่านทั้งหลาย พบแต่ความสุข ความเจริญ สมหวังดั่งใจหมาย และขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้อาจจะพูดสั้นๆว่าพระองค์เกิดมานะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเราได้ปฏิบัติตามมีคำสอนนะครับที่เกี่ยวข้องและหลักสำคัญที่สุดของศาสนาคาทอลิกนั้นก็คือเรื่องของความรักพระเป็นเจ้าได้สอนเราว่าการที่เราจะมีความสุขได้นั้นเราจะต้องรู้จักรักซึ่งกันและกันแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับซึ่งคำพูดนี้ก็เป็นหลักของการดำเนินชีวิตของคริสตชน
หนึ่ง
Jingle bells chime in jingle bell time.
อ่า Merry Christmas ครับ Merry Christmas
Yeah, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. A mix and a mingle and a jingling beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ขอให้ทุกคนยินดีกับนักถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เราได้หมายเลขหนึ่ง
We wish you a Merry Christmas.
และหมายเลขสุดท้ายได้แก่หมาย
We wish you a Merry Christmas.
เล ข ห้า สี่สามสองหนึ่งสองค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ถือสลากหมายเลข หนึ่งสามเก้าสี่สอง เป็นผู้ที่โชคดีที่สุดในปีนี้และได้รับของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่ไปเลยนะคะ
Tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas.
ค่ะ ชื่อสุภาพรสวยฉลาดค่ะ ทำงานอยู่บริษัท ซ่อมแทรกเตอร์นะคะ แถวตลาดสับปะข่อยค่ะ ก็หัวหน้านะคะ เป็นคุณแม่ของคุณครูพิตานะคะ ก็ได้มาชวนให้ร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางโรงเรียน montfort วิทยาลัยนะคะ ซื้อสลากตอนวันงานคริสต์มาสค่ะ ก็เลยร่วมซื้อไปสองใบค่ะ แล้วก็ลุ้นลุ้นทองคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไม่ได้ก็ก็ไม่คิดว่าจะได้ไอ รางวัลใหญ่เป็นรถยนต์ Suzuki Celerio รุ่น จี เอ เอ็ม ที นะคะ คันข้างหลังนี้นะคะ รู้สึกดีค่ะ ก็คือทางโรงเรียน montfort วิทยาลัยได้จัดกิจกรรมให้ผู้ปกครอง นักเรียนคุณครู แล้วก็ คนรู้จักอะไรเงี้ยคนข้างนอกเข้ามาร่วมกิจกรรม ซื้อร่วมสนุกสนานเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทางโรงเรียน montfort วิทยาลัยแจกจริงค่ะ ได้จริงค่ะ
Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year.